ทำถูกไหมฮะมัน ถ้าถ้าเป็นสสเที่ยวนี้เจ็ดสมัยใช่ไหมคุณพีระพันธุ์เนี่ย
ก็ต้องนับเพราะเป็น
นับว่าเป็นใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามีผลแล้ว แต่ผมออกเลย
อ๋อมีผลแล้ว อ๋อ มีผลวันเดียวก็มีผลแล้วนะ
ครับ
เพราะสสนั้นมีผลตั้งแต่วันวันวันอะไร
วันที่
วันเลือกตั้ง
มีผลตั้งแต่วันเลือกตั้ง
ใช่สิบสี่พฤษภาคม
ครับ
แต่ท่านไปลาออก ไปลาออกทำหนังสือลาออกนะลงวันที่สามสิบมิถุนายนท่านผู้ชมดูบนจอก็ได้นะ ขอลาออกจากการเป็นสสว่างั้นเถอะนะ แต่ประเด็นใหญ่มากกว่านั้นคือนะ ลาออกจากสสเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อในตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อันนี้ต้องเรียนคุณพีระพันธุ์ตรงๆว่าคนนี่งงนะ
ครับ
บางคนก็เห็นด้วยบางคนเสียดาย
ครับ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคุณสำราญหลายคนผมเรียนตรงๆนะท่านอย่าโกรธผมนะ ออกทำไมอ่ะ ต้องไปชนกันในสภามันรู้แล้วรู้รัดไปเลยแต่ขอความละเอียดก่อนว่าทำไมถึงลาออก
ครับ จริงๆไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนจริงครับคุณสำราญ นะครับ ผมเป็นคนแบบนี้จริงๆ
อ่า
คือผม ผมทิ้งท่านไม่ได้อ่ะ อืม เราทำงานในสภาเนี่ยนะ ผมไม่อยู่ในสภา ผมก็มีคนอื่นทำงานให้
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเองแม้ผมไม่ได้เป็นสสผมไม่ได้เข้าไปพูดในสภา แต่ผมก็ยังไปดูแลการทำงานในสภาอยู่นอกห้องได้
อืม
นะครับ แต่ว่าการที่ผม ได้มีโอกาส มาทำงานใกล้ชิดกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
ผมรู้สึก นี่พูดจากความรู้สึกจริงๆนะ
อ่า
ผมรู้สึกถึงความมีเกียรติจริงๆ
อืมนี่ผมขนลุกไปด้วยนะนี่ทำไปเล่นไป
อืมผมรู้สึกว่าเราได้มีโอกาส ทำงานกับคนดีๆ คนที่ดี คนที่รักชาติบ้านเมือง คนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง เหมือนที่เราอยากทำ แล้ว เราจะทิ้ง ไป ไปได้ยังไง
นะ
โอกาสที่เราจะได้อยู่อย่างเงี้ย มันต้องอยู่จนให้จบ หนึ่งวินาทีก็มีความสำคัญสำหรับผม
บางคนบอกก็ก็อยู่ที่พรรคเป็นสสก็มาหาท่านได้ทุกวัน
มันไม่ใช่ครับ มันไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของการทำงาน
ไม่เป็นอย่างนั้น เป็นเรื่องของการทำงาน
ครับ แล้วก็ ความผูกพัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือ อืม ผมไม่อยากจะพูดเลยนะ
พูดก็ได้ ควรจะพูดเลยทั้งนั้น
อืม คือท่านกำลังจะพ้นวาระ
อ๋อ
นึกออกไหมครับ
นึกออกนึกออก
ผมไม่ควรจะทิ้งท่านไปในเวลาที่ลักษณะแบบนี้
อืมผมเข้าใจ ท่านกำลังจะ พ้นจากตำแหน่ง ไม่มีใครอยู่กับท่านนะว่าไปแล้วนี่
ใช่
ใช่ไหมประโยคนี้ไหมที่อยากจะพูดนี่
ครับ
ทุกคนก็ไปมีบทบาททำโน่นทำนี่หมด
ครับ ผมถูกสอนมา แบบนี้
อันนี้คือเหตุผลที่ลึกที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลย
โอ้โหผมจะได้โล่งใจนะ
ครับ
ไม่มีแผนซ้อนแผนอะไรต่างๆเลย
ไม่มีครับ ครับ
บางคนบอกลา
ไม่ไม่ใช่ดราม่าไม่ได้สร้างภาพอะไรผมเป็นคนแบบนี้จริงๆ คนอาจจะบอกไอ้คนแบบนี้มีด้วยเหรอก็มีเนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้
อืม ไม่กลัวคนว่านะแต่เพราะว่าสสนี่ไม่ต้องเลือกตั้งใหม่เลื่อนมา
ไม่กลัว ใช่ผมเห็นว่ามันไม่มีอะไรเสียหายด้วย
อ๋อ
นะครับพรรคก็ไม่ได้เสียหาย แล้วก็ยังเป็นโอกาสให้คนต่อไปได้มีมาทำงาน
แต่คนในพรรคบอกว่าเอ้ย เป็นแม่ทัพ
ก็ผมก็ยังเป็นอยู่เมื่อวานนี้ผมก็ไป กำกับดูแลการทำงานของสมาชิกผมหมด
อ๋อ
ผมก็ทำได้ใช่ไหม
คือความเป็นความไม่ได้เป็นสสไม่ไม่ได้หมายความว่าเรา เลิกเป็นแม่ทัพไม่ใช่
ใช่ครับผมยังเป็นอยู่
ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่
ใช่ครับ
แล้วจะเป็นต่อไป
ยังเป็นต่อไป
ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าพรรคนี้จะไม่อยู่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เพราะบางคนตีความโอ้โหสิ้นทั้งพีระพันธุ์
คิดมากอ่ะผมว่า
สิ้นทั้งบิ๊กตู่บิ๊กตุ๋ยเลยนะ
คิดมากไปเอง เรื่องที่ผมไม่ตัดสินใจอยู่กับท่านนายกต่อไปจนครบวาระของท่านเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับคุณสำราญ
อืม
และผมคิดไปแล้วด้วย ไม่ใช่เพิ่งคิด
โอ้โห
นะบางคนก่อนหน้านี้ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์อยู่อย่างนี้ คือผมเป็นคนทำอะไรผมคิดแล้วแต่ผมไม่ชอบบอกให้ใครรู้ว่าผมจะทำอะไร
แต่นี่ผมก็ยอมรับท่านอยู่อย่างนะคุณพีระพันธุ์เนี่ยนะคือผมจำได้นะตอนสมัครหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหม
ครับ
ประกาศนะ
ผมก็พูดจริงตอนนั้นนะ
ถ้าเป็นหัวหน้า
ผมไม่รับตำแหน่งถ้าเป็นรัฐบาลผมก็ไม่รับ
จะ จะไม่เป็นรัฐมนตรี
ไม่เป็น ก็ผมขออาสามาฟื้นพรรคแล้ว ทิ้งไปเป็นรัฐมนตรีแล้วใครฟื้นอ่ะ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์เอกบุรุษเหมือนกันนะนี่
ก็ผมเป็นอย่างนี้
ผมเป็นอย่างนี้
คนคนที่เขาไม่รู้จักผมหรือเขาเขาก็อาจจะมองแล้วผมผมไม่สนใจ จะมองไงก็มองไม่มีใครทำให้ผมสะดุ้งสะเทือนได้นอกจาก เรารู้ตัวเรา ใช่ไหมว่าเราคืออะไรเราทำอะไร คนอื่นจะคิดยังัไงเราห้ามไม่ได้
ด งนั้น ตัดออกไปเลยที่จะไป ลาออกสส หรือหวังเก้าอี้ใหญ่เก้าอี้รัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งบางคนจินตนาการไปนะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะ
ไม่มีครับคิดไปผมก็ยังงงเป็นข่าวกันวิพากษ์วิจารณ์มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ เราเป็นพรรคสามสิบหกที่นั่งใช่ไหมครับ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ ในซีกเนี้ยเราก็มีพรรคอื่นที่เขามีจำนวนสสมากกว่าเราใช่ไหมครับ แล้วเราจะได้รับการเสนอชื่อมันเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหมฮะ
ครับ คิดว่าจะ
คิดอะไรมันต้องคิดด้วยเหตุผลที่ถูกต้องอย่าคิดด้วยอะไรที่มันตรรกะพลิกแพลงจนสับสนกันไปหมด
การเมืองบ้านเรามันดราม่าเยอะนะคุณพีระพันธุ์
ก็นั่นนะครับก็เผอิญผมไม่ดราม่าด้วย <laughs> ผมเป็นคนตรงๆง่ายๆ
แล้วคิดว่าจะช่วยลุงตู่ท่านนายกลุงตู่นี่ไปถึงวันไหนฮะ
วันที่ท่านครบตำแหน่ง
วันสุดท้าย วินาทีสุดท้าย
ครบวาระใช่
ก็คือคอรมอชุดใหม่ถวายสัตย์
ครับ
ท่านก็จบวาระในวันนั้น
ผมก็พ้น พร้อมกับท่าน
แล้วก็จะกลับพรรคไปทำงานพรรค
ทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่แล้วเรื่องพรรคอ่ะใช่ไหมครับเราไม่ได้เราก็ทำเป็นปกติเพียงแต่
ทำอยู่แล้ว ทำอยู่แล้ว
สถานะการเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกับท่านนายกรัฐมนตรีจบ พร้อมกันกับท่าน
อืม
ผมเสร็จสิ้นงานพร้อมกับท่าน แล้วผมก็ไม่ทิ้งท่านไปไหน ท่าน
มี
ท่านไม่ได้อยู่คนเดียว